สวัสดีครับพบกับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอเรื่องของการเตรียมเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ ไว้ปลูกในช่วงปลายฤดูฝนนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เตรียมจะปลูกพริกในฤดูฝนนะครับ ก็เริ่มลงมือเพาะกล้าพริกได้เลยนะครับผมนะครับ ส่วนผมก็มีการเริ่มลงมือเพาะกล้าพริก เหมือนกันนะครับ ผมเพื่อเตรียมไว้ปลูกในฤดูฝนนะครับ ถ้าเราเพาะกล้าพริกนะครับ ช่วงเดือนนี้นะครับ เดือนสิงหาคมเราก็ ต้นกล้าพริกของเราก็จะมีอายุประมาณ 1 เดือนนะครับ หรือว่า 30 วันถึง 45 วันนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปปลูกลงแปลงได้นะครับผมนะครับ วันนี้ผมก็ได้รับนะครับพัสดุนะครับจาก เคอรี่นะครับ ผมก็พบว่าเป็น เมล็ดพันธุ์พริกนะครับ ที่ผมสั่งจากเพจ Facebook นะครับ ชื่อเพจว่านะครับ พริกเกลือลุงสว่างนะครับ ปลูก3 เดือนให้ผลผลิต 3 ปีนะครับผม ก็เรียกว่าน่าสนใจก็เลยสั่งมานะครับ สิ่งที่ส่งมาด้วยก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะครับจำนวน 500 เมล็ด แล้วก็คู่มือนะครับในการ เพาะกล้าแล้วก็การดูแลเพาะปลูกนะครับผม ท่านใดสนใจก็ลองไปค้นดูในเพจ Facebook นะครับ ก็จะพบว่ามีแอดโฆษณาของทางเพจ
เมล็ดมันจะไม่เน่าเสียนะครับนี่
พริกเกลือลุงสว่างนะครับขึ้นมาโชว์ก็สามารถที่จะกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับผม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือพริกครับ ผมได้มาปลูก เจ็ดลูกเจ็ดหน่วยเจ็ดพริกหน่วยร้อยเจ็ดหน่วยมาปลูกได้ขยาย 15 ต้นครับ
ที่ผมซื้อมา 500 เมล็ดนะครับก็จะมีราคา 199 บาทนะครับรวมค่าขนส่งด้วยนะครับผม
15ต้นมาปลูกปุ๊บผมหมากเริ่มติดตั้งแต่3เดือนไปเป็นไปตลอดครับผมเป็นไปตลอด
เดี๋ยวผมเอา คลิปวิดีโอนะครับของทางเพจนะครับมาลง สักนิดหนึ่งนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ
เป็นไปตลอดยันตั้งแต่พูดแต่ก่อนฝนตกครับผม
ที่จะลองเข้าไป
มันจะเป็นไปตรงพี่เนี่ยเขาเรียกว่าพริก
ดูได้นะครับผมนะครับ
เครือ
ถ้าสนใจก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับผม
มีอายุอยู่ 3 ปีปลูกทีนึงแล้ว
เมื่อได้เมล็ดพันธุ์มานะครับ ผมก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะครับ ในช่องธรรมดาไว้ก่อนนะครับ1วันนะครับผมหรือว่าอย่างน้อยก็5ชั่วโมงนะครับผมนะครับ จากนั้นก็นำเมล็ดพันธุ์ออกมาจากตู้เย็นนะครับ ที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ ให้เมล็ดพันธุ์นะครับ เตรียมที่จะ มีการ เกิดนะครับ พูดง่ายๆก็คือมีการเกิดนะครับผม จากนั้นก็เตรียมวัสดุเพาะกล้านะครับ ก็จะมีถาดเพาะนะครับ100หลุม แล้วก็ ดินเพาะชำนะครับ เป็นดินเกษตรนะครับ หาซื้อได้ตามร้านเพาะชำเพาะกล้าทั่วไปนะครับผม จากนั้นก็เอาดินเพาะชำนะครับ ใส่ใน ถาดเพาะชำนะครับ ให้เต็มนะครับผม เมื่อเอาดินใส่ในถาดเพาะชำเต็มแล้วนะครับ เราก็จะเอา ถาดอีกใบหนึ่งนะครับ มาวางทับลงไปนะครับ แล้วก็ กดลงนะครับ เพื่อให้ ดินนั้นเป็นหลุมนะครับ เพื่อที่จะเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ มาวางใส่นะครับผม ถ้าตรงไหนมันไม่มีหลุมเราก็สามารถใช้มือนะครับ กดลงไปได้นะครับ ผมใช้นิ้วโป้งนะครับ กดลงไปนะครับ เพื่อให้เป็นหลุม ก็โชคดีนะครับที่ผมก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีผู้ช่วยนะครับ ผมดูสิครับ ผู้ช่วยก็ขยันขยันนะครับ ผม จากนั้นก็แกะเมล็ดนะครับ เพื่อ เอาเมล็ดพันธุ์นะครับ มาหยอดมาวางลงตรงหลุม นะครับ ที่เราทำไว้นะครับ ผมก็เอาเมล็ดพันธุ์นะครับ วางลงตรงกลางหลุมได้เลยนะครับ ผมให้ครบทุกหลุมนะครับ เมื่อหยอดเมล็ดพันธุ์จนครบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาดินนะครับ มากลบ ปากหลุมนะครับ ก็โรยๆลงไปเลยนะครับ ให้เต็มปากหลุมนะครับ จากนั้นก็นำถาดเปล่านะครับ มาวางลง บนอีกทีหนึ่งนะครับ ผมแล้วก็เอามือกดลงไปนะครับ เพื่อให้ ดินนั้นกลบเมล็ดพันธุ์ได้มิดชิดนะครับ ผมต่อไปเราก็จะเตรียมน้ำร้อนนะครับ เตรียมน้ำร้อนเอาไว้นะครับ ผม เดือดปุดๆเลยนะครับ ต่อไปเราก็เตรียมน้ำเปล่ามานะครับ ประมาณ2 ใน 3นะครับ ของขวดน้ำดื่มนะครับ ผม แล้วก็เทน้ำร้อนลงไปเลยนะครับ เพื่อให้เต็มขวดนะครับ จากนั้นเราก็นำฝานะครับที่เจาะรูเอาไว้นะครับ มาปิดฝาขวดทันทีนะครับ จากนั้นเราก็นำน้ำนะครับ ไป ลดราดลงบนถาดหลุมนะครับ ที่เราหยอดเมล็ดพันธุ์เอาไว้นะครับ ผม ลดให้ทั่วเลยนะครับ ถ้าหากเห็นว่านะครับเมล็ดพันธุ์นะครับ เม็ดหลุมใดนะครับ ที่มันไม่จมหลุมนะครับ ไม่จมนะครับ มันฟูขึ้นมา ก็ใช้ไม้กดลงไปนะครับ ผมเพื่อให้ดินนั้นกลบ ท่วมเมล็ดพันธุ์นะครับ ผม จากนั้นก็นำถาด เพาะนะครับ ไปวางไว้บนพื้นที่เป็นซีเมนต์นะครับ ผม หรือวางถ้าท่านใดมีร้านมีอะไรยกสูงขึ้นจากพื้นดิน นะครับ ก็จะดีมากเลยนะครับ เราสามารถที่จะเอาถาดนะครับ ที่เพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ นำมาซ้อนกันได้นะครับ ถึง 10 ชั้นเลยนะครับ ผม จากนั้นก็ใช้พลาสติกสีดำนะครับ คลุมเอาไว้นะครับ แล้วก็หาของหนักนะครับ มาทับนะครับ ผ้ายางเอาไว้นะครับ ไม่ให้ปลิวออกนะครับ เราจะคลุมถาดเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ ไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ 5 วันนะครับ ประมาณ 5 วันนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเปิดผ้าคลุมออก แล้วก็ รดน้ำเช้าเย็นนะครับ ทุกวันนะครับจนกว่าเมล็ดพันธุ์จะงอกขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ถ้าหากเราวางถาดเมล็ดพันธุ์ซ้อนกันนะครับ เราก็ต้องยกออกไปวางนะครับ ให้ หมดนะครับ วางเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ อย่าให้โดนฝน อย่าให้โดนแดดนะครับ ผมควรจะมีการป้องกันนะครับ แมลงนะครับต่างๆ อย่างเช่นมด แล้วก็เพลี้ยต่างๆนะครับ โดยการใช้ สารเคมีนะครับ ประเภท สารอิมิดาคลอพริดนะครับ แล้วก็สารอะบาเมกตินนะครับ ฉีดพ่นเป็นประจำนะครับ ทุกๆ 7 วันนะครับ เพื่อป้องกันและกำจัดเพลี้ยต่างๆ แล้วก็ กำจัดไรทุกชนิดนะครับ อย่างเช่นไรขาวนะครับ ที่มักจะมารบกวน พริกของเรานะครับ คลิปนี้นะครับถ้าท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ